ผมเป็นห่วงคุณคุณดนัยสุขภาพคุณก็ไม่ดี มือไม้คุณก็สั่นพูดจาก็พูดไม่ชัดไม่เจน แล้วคุณมาเที่ยวโม้ว่าคุณจะมาช่วยเพิ่มเรตติ้งให้ผม เพราะสิ่งที่ผมพูดนะคุณดนัยเป็นความจริงที่มีหนึ่งเดียว จะมีล้านคนฟังหรือคนแค่คนเดียวฟัง ก็ไม่สามารถจะบิดเบือนความจริงนั้นได้ คุณไม่ต้องเสือกทะลึ่งมาพูดช่วยเรตติ้งผมหรอกกับเทียบกับคนที่ดูรายการคุณเขารู้อยู่แล้วว่าเรตติ้งมันต่างกันฟ้ากับเหว ถ้ารักจะเป็นนักรบทางสื่อมวลชนแล้ว อย่ากลัวอย่าขี้ขลาดและพูดจาอะไร อย่าได้มีเบื้องหน้าเบื้องหลัง จริง ๆ แล้วผมมีเรื่องอีกเยอะจะพูด พวกคุณเนี่ยพอความจริงปรากฏไอ้พวกกองเชียร์มืดบอดเหล่านี้ก็จะเงียบกริบคุณดนัยครับก่อนจากกันในเรื่องของคุณเนี่ยผมมีคำแนะนำด้วยความบริสุทธิ์ใจไหนๆคุณก็พักไปแล้ว คุณอย่ากลับมาอีกเลย อาชีพนี้ ถ้าคุณยังไม่เปลี่ยนแปลงนิสัยคุณ เพราะว่าคุณพูดอะไรไปเนี่ยถ้ามันไม่เป็นความจริงในที่สุดแล้วความจริงมันก็จะกลับมาหลอกหลอนคุณต่อไป